มีมุมที่คิดกันแหละ โอ้ย วะ มันอยู่ไหนวะ อุ้ยไอ้เหี้ยเดิน ทำให้มึงเดินช้ากว่ากูหน่อย เหี้ยหูแบ็คเกียร์หูแบ็คไรเหล่าเลย ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดอะ ให้มึงเอางี้เลยเนี่ย เดินมองดีๆมันไม่มีหรอก ไอ้นี่กวนมาถามกูได้โคตรโลโคตรได้โลเลย
อยู่ไหนวะ
เอ้าไม่เห็นมันจริงๆนี่มันเดินล่อเลยเนี่ย
ไป
กลัวกลัวหวานเอง
กลัว
วิ่งสู้ฟัดเว้ย
กลัวกลัวกลัวโอ้ยพี่ไล่แล้วเป็นพี่ไล่เหรอ
โดนช่างแม่ง โอ้ป๊อปเดินแค่ตรงนั้นน่ะ
เอารอบนั้น
เกลียนชิบ
เมาตดว่ะ
โคตรเกลียดเดี๋ยวเล่น ระหว่างหนังอินเดียกันนะ
ระหว่าง ดีนะ
อีนี่ฉันจะตามที่ของให้ไม่เอานะไม่เอานะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
โอ้พี่จะตามมาแล้วพี่ตามน้องไปทุกที่ตึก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 
ตามมาแล้ว
เฟี้ยว พี่จะตามน้องไปโอ้น้องได้อย่าหนีจ้ะ วิ่งมาแล้ว โอ้ยจะตามมาแล้วจะตามอยู่
ตายแล้ว
เหี้ย